เพื่อนๆครับ เดี๋ยวรีวิวเปรียบเทียบ 3 คู่รองเท้าที่ 10,000 บาทมีทอน ทอนไม่เยอะ <laughs> นะ 10,000 บาทมีทอนทอนไม่เยอะมี 3 คู่มีรุ่นอะไรบ้างครับ 1 คู่แรก Hoka Cielo X1 ตะแดน คู่ที่ 2 Adidas Adizero Prime X 2 สตัง ตะแดน และคู่สุดท้ายคู่ที่ 3 ครับ Nike Alpha Fly 3 ของแท้ออกช็อปนะคู่นี้บอกไว้ก่อนนะครับ
ของแท้
เอาราคาก่อนไล่ราคาก่อน ทีละคู่ Hoka Cielo X1 ราคา 9,990 บาท คู่นี้ 10,000 บาทมีทอน 10 บาทนะครับ คู่นี้เอาเข้ามาใกล้ๆนิดนึง ให้เพื่อนๆเห็นนิดนึงนี่คู่นี้ 10,000 ทอน 10 บาท ถัดมา Adizero Prime X 2 สตางค์นะครับ คู่นี้ 9,400 บาท 10,000 มีทอน 600 และคู่สุดท้ายครับ Nike Alpha Fly 3 ขวัญใจมหาชน 9,400 บาท คู่นี้ 10,000 ทอน 600 บาท เช่นเดียวกัน โอเค ตอนมานะครับ มาไล่สเปคกันสักนิดนึงนะครับ หยิบมาที่ Prime X2 ก่อนแล้วกันนะ คู่นี้เป็นรองเท้า Super Trainer หนาที่สุดแล้วในระหว่าง 3 คู่นี้ เพราะคู่นี้เนี่ยผิดกฎ World Athlete นะครับ ไม่สามารถใส่ลงแข่งขันและได้รางวัลได้ แต่คุณใส่แข่งขันได้ แต่คุณจะอดสิทธิ์ได้รางวัลนะครับ คู่นี้สเปคน้ำหนัก 10 US อยู่ที่ 326 กรัม ส้นเท้าสูง 50 มิลลิเมตร ส้นเท้าสูง 50 ตรงนี้นะ 50 มิลนะครับ หน้าเท้าสูงอยู่ที่ 44 มิล drop อยู่ที่ 6 นะครับ น้ำหนัก 326 กรัมในขนาด 10 US สเปคก็คือมีโฟม Lightstrike Pro 3 ชั้น ชั้นที่ 1 พลิกด้านนี้หน่อยหนึ่งนี่ ชั้นที่ 1 อยู่ตรงนี้ ชั้นบนสุดนะครับ ชั้นที่ 2 อยู่ตรงกลาง ชั้นที่ 3 อยู่ชั้นล่างสุด Lightstrike Pro 3 ชั้นนะครับ และในแต่ละชั้นจะมีคาร์บอนเป็น carbon blade มีดคาร์บอน 2 แผ่นซ้อนกันอยู่แบบนี้นะครับ นะหน้าผ้าเป็นสตังผ้าถักขึ้นด้วยใยด้ายเขาเรียกว่าสตังเทคโนโลยีของนา Adidas นะครับผมแล้วก็เอาโซพลิกเอาโซหน่อยครับ เพื่อนครับเอาโซนิดนึงครับเอาโซเป็น Continental นะครับยาง Continental ที่มีในเฉพาะจุดที่สำคัญ หน้าเท้าตรงนี้ต้องมีเยอะนิดนึงนะครับ เพราะเราลงหน้าเท้ากันเยอะ elite ลงหน้าเท้าเนอะแล้วก็ส้นเท้ามีนิดหน่อยนะครับ เจาะตรงกลางแบบนี้โชว์แผ่น carbon blade ข้างใน ไม่ใช่ Energy Rod นะ เป็น carbon blade นะครับ โอเค ถัดไป Nike
ของแท้
Alpha 3 Proto สีพิเศษ Proto สีขาวแบบนี้สวยงามนะครับ Upper เป็น Atomknit ผ้าถักขึ้นรูป น้ำหนักเบากระชับเท้าได้ดี มีโลโก้ swoosh ตัวใหญ่ๆ สีดำ แผ่นโฟม โฟมทั้งแผ่นนี้นะเพื่อนๆนะ ทั้งแผ่นนี้เลยนะ เป็น Zoom X นะครับ โฟมที่นุ่มที่สุดเด้งที่สุด วัสดุเป็น PEBA นะครับ นี่นุ่มสุดเด้งสุดแล้วของ Nike นะฮะ Zoom X แผ่นคาร์บอนมีไหมมีพลิกฝ่าเท้าให้ดูนิดนึง นี่คาร์บอนอยู่นี่ เคาะเสียงชัดเจนนะฮะ มีแผ่น carbon plate เต็มแผ่นด้านหน้าด้านล่างตรงนี้โชว์ให้เห็นนะครับ และไฮไลท์อยู่ตรงนี้ที่ของแท้โรงงานจีนยังปลอมไม่ได้ นั่นก็คือ pod นั่นเอง Zoom Pod นะฮะ สีส้มๆ เป็นตัวจุดระเบิดนะครับ Zoom Pod ครับ โอเคนะครับ คู่นี้นะครับ 10 US น้ำหนักอยู่ที่ 217 กรัมนะฮะ ส้นเท้าสูง 40 ผ่านตามมาตรฐาน World Athlete นะครับ ใส่ลงแข่งขันได้ได้รางวัลด้วยนะฮะ หน้าเท้าสูง 32 drop อยู่ที่ 8 นะครับ ราคา 9,400 บาท เรียบร้อยผ่านไป ถัดมา เพิ่งมาเลยล่าสุดเลยคู่นี้ Hoka Zero X1 Zero X1 นะครับ เป็นรองเท้าที่เปิดศักราชใหม่ครับสำหรับ Hoka นะครับ คู่นี้ Zero X1 น้ำหนักอยู่ที่ 270 กรัมในขนาด 10 US ส้นเท้าสูง 39 ผ่านกฎ World Athlete นะครับ หน้าเท้าสูง 32 drop อยู่ที่ 7 น้ำหนัก 270 กรัมในขนาด 10 US คู่นี้โฟมเป็น PEBA นะครับ ขึ้นรูปเป็น Profile X มีโฟมชั้นล่างและก็มีชั้นบน ชั้นล่างหนาแน่นหน่อยหนึ่งนะฮะ เสริมเรื่องความมั่นคง ชั้นบนเป็นโฟม PEBA เหมือนกัน แต่จะให้ความนุ่มเด้งที่มากกว่านะครับ ตรงกลางมีแผ่น carbon plate พลิกด้านดูนิดนึง โชว์ carbon plate นะ นี่โชว์ carbon plate และเป็น wing เสริมปีกด้านข้าง เพิ่มเติมความมั่นคงให้กับคู่นี้มากขึ้นเพื่อนๆดูด้านนี้จะสังเกตชัด ถือก่อน นี่นะมีโชว์ไหมเห็นนะมี wing ตรงนี้นะฮะ และตรงนี้ด้วยมี wing ด้วยเช่นเดียวกัน นี่นะครับ หน้าผ้าเป็นผ้าถักบางโปร่งโล่งสบายนะ เป็น Racing Shoe เหมือนกันนะครับผม อ่ะเรียบร้อยผ่านไป 3 คู่ เดี๋ยวไปทดสอบกันว่าทั้ง 3 คู่เป็นยังไงบ้างแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ เชิญครับ ไปทดสอบมาแล้วนะครับสำหรับ 3 คู่นี้ เรื่องการสวมใส่ก่อนใส่สบายที่สุดขอยกให้ Hoka Zero X1 นะครับคู่นี้เพราะว่า Hoka หน้าเท้าเนี่ยมันกว้างอยู่แล้ว คู่นี้เลยใส่สบายนะครับ ถัดมาคู่ที่ 2 ที่รู้สึกว่าใส่สบายก็คือ Prime X อันนี้ทั้งหมดเป็นความเห็นส่วนตัวไซส์เท้าปกตินะครับหน้าเท้าปกติเลย Prime X ใส่รองลงมาแล้วก็สุดท้ายครับก็คือ Nike Alpha Fly Proto 3 นั่นเองครับใส่แล้วจะรู้สึกดันอุ้งเท้าเล็กน้อยเลยรู้สึกใส่ไม่ค่อยสบาย มา feeling ของตัวโฟมบ้างนะครับ โฟม 3 รุ่นนี้ต่างกันอย่างไรบ้าง คู่ที่นุ่มที่สุดเลยนะ ที่ลองแล้วผมลองแล้วเปสลองแล้วเนี่ยเราให้ความเห็นว่า Hoka Zero X1 คู่นี้นุ่มที่สุด นะครับโฟม PEBA ที่ปรับปรุงสูตรใหม่ของ Hoka รอบนี้นุ่มที่สุดเลยนะครับ ถัดมาก็คือตัวของ Zoom X จาก Nike Alpha 3 Proto นะครับ แล้วก็สุดท้ายโฟมมีความ firm มั่นคงดี มีความนุ่มน้อยหน่อย Prime X 2 Strung นะครับ หนาที่สุดเลยด้วย เลยรู้สึกว่ามัน firm แน่นมั่นคงดีมากๆนะครับ โอเคผ่านไป ทีนี้ตอนที่เราใส่วิ่งบ้างนะครับ สิ่งที่สัมผัสได้คือการตอบสนองที่ดี ตอบสนองที่ดีที่สุดเนี่ยผมยกให้ Nike จุดระเบิดมันคือการจุดระเบิด คู่นี้วิ่งแล้วตอบสนองดีมากๆนะครับ เด้งแรงมากๆ โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณลงได้ตรง Zoom Pod ตรงนี้นะฮะ จะตอบสนองได้ชัดเจนมากเลยนะครับ และ Zero X1 จะเป็นคู่ถัดมาที่เรารู้สึกตอบสนองที่ดีเช่นเดียวกัน แต่จะน้อยกว่า Nike Alpha Fly Proto 3 นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ Super Trainer จาก Adidas ครับ Prime X2 ครับคู่นี้ครับ จุดที่สังเกตเลยคู่นี้คือน้ำหนักเยอะนะครับ เป็นรองเท้าราคาสูงน้ำหนักเยอะ แต่ต้องบอกว่าคู่นี้ไม่ใช่รองเท้าแข่งนะ ถ้าแข่งคือตัว Pro 3 Adios Pro 3 นะครับ คู่นี้เป็น Super Trainer นะครับ เพราะนั้นถ้าเรื่องน้ำหนักเนี่ยเป็นจุดที่ต่างอยู่แล้ว ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่าง 3 คู่นะถัดมานะครับ จุดที่สังเกตของคู่ Zero X1 Zero X1 นะครับผมส่วนตัวมีปัญหาคือบริเวณตรงนี้ที่มันเว้าด้านนอกออกไปนะครับ แล้วก็ตัวคู่นี้เนี่ยเวลาที่วิ่งทำความเร็วจ๋าๆเนี่ยมันสู้ Rocket X2 ไม่ได้ Rocket X2 เนี่ยผมว่ามันวิ่งความเร็วทำความเร็วในระยะสั้นนะได้ดีกว่านะครับ คู่นี้เน้น steady วิ่งแบบยาวๆไหลๆไปเรื่อยๆ ระยะ half ระยะมาราธอนแบบนี้ผมว่าสนุกวิ่งแล้วประคอง pace แล้วควงขาไปได้
Comfort ด้วยรู้สึกสบาย
ดีครับ ถัดมานะครับคู่นี้ Prime X2 Strung นะครับ คู่นี้ก็เน้นซ้อมระยะไกลเช่นเดียวกันนะครับ เน้นเรื่องความมั่นคง แล้วก็มีความนุ่มความเด้งพอสมควร คู่นี้ก็ออกแบบมาสำหรับการซ้อมระยะไกลนะครับ Prime X 2 Strung น้ำหนักที่เยอะนั่นแหละคือจุดที่สังเกตสำหรับคู่นี้นะครับ แต่ก็อัดเทคโนโลยีมาเต็มมากๆนะเป็นเรียกได้ว่าเป็น prototype ของทาง Adidas เลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยทั้งเทคโนโลยี Strung เทคโนโลยีของ Light Strike Pro 3 ชั้น มี carbon blade ที่อยู่ข้างในอีก และโฟมหนาถึง 50 มิลนะครับโอเค
เป็น prototype มากกว่าไม่ได้แบบเหมือนยังไม่เหมาะ
ใช่
น่าจะเป็นตัวที่พัฒนาขึ้นไปอีกปีหน้า อะไรอย่างนี้นะ
สรุปกันอีกสักนิดนึงนะครับ ใครที่มี budget พอที่อยากจะหารองเท้าราคาสูงๆ ราคา 9,000 บาทขึ้นไป ตอนนี้มีอยู่ 3 รุ่นนี้นะ ที่ให้เลือกกันได้นะครับ ถ้าคุณชอบแข่งขันซิ่งซิ่งเน้นทำความเร็วจุดระเบิดแรงๆ ก็ไปคู่นี้เลย นี่ Alpha Fly 3 Proto นะฮะ
ขวัญใจวัยรุ่น
หายากนิดนึงนะ แล้วก็ถ้าเน้นไหลๆหน่อยก็ Hoka Zero X1 นะครับ คู่นี้
ส่วนนี้นุ่มจริง สบายสบาย
โอเคนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายครับ คู่นี้เช่นเดียวกันนะ เป็นสาย Adidas 3 แถบก็คู่นี้นะฮะ Strung 2 ก็ไหลๆเหมือนกันนะครับ Prime X Strung 2 ความมั่นคงที่เพิ่มมากขึ้นจากรุ่น 1 ด้วยนี่ 9,400 บาท ราคาเอา Zero X1 เท่าไหร่ 9,990 บาทนะครับ
9,900
แล้วก็
10,000ทอน10 บาท
Nike Alpha Fly 3 Proto ก็ 9,400 บาทนะครับ เพื่อนๆ ชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะ แล้วแต่อย่าลืม
ไปลองก่อนไปลองก่อน
สำคัญนะครับเพื่อนๆครับ ผมย้ำกับเพื่อนๆเสมอนะฮะ ไม่มีรองเท้าที่ดีที่สุดนะครับ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณนะครับ วันนี้ผมปอและเปสลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย